ค่ะคือตัวหนึ่งนี่ขยำข้าวได้หม้อหนึ่งเลยค่ะปลาเขาตัวใหญ่มากแล้วก็มันมากเช่นกันค่ะ อันไหนเป็นก้างนี่วิกกี้ขอแกะออกนิดนึงนะคะเดี๋ยวคนทานจะบ่นเอา โอเค นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็วิกกี้ก็จะแค่ขยำเขาไปเบาๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้าวขยำของเรานะคะเพื่อนๆค่ะเสร็จแล้วค่ะน่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้ต้มของวิกกี้ก็ได้ที่แล้วนะคะวิกกี้ใส่เกากี้ไปก่อนนะคะเกากี้นี่วิกกี้ใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะแล้วก็ ต้มเขาให้สุกแล้วเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ น่าทานมากเลยค่ะหอมมากเลยทานกับข้าวปลาขยำนะคะขยำปลาทูของเรานะคะ น่าทานอร่อยเข้ากันได้ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้วิกกี้มาเข้าครัวเหมือนเดิมนะคะวันนี้วิกกี้มีเมนูข้าวปลาทูขยำนะคะกับน้ำพริกกะปินะคะแล้วก็ จะมีผักแหนมต่างๆนะคะแล้วก็จะมีต้มซี่โครงหมูใส่เห็ดหอมนะคะใส่เก๋ากี้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะวันนี้วิกกี้ทำแบบว่ามั่วๆมากเลยนะคะเพราะว่ามีงานหลายอย่างที่ต้องทำมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะถ้ายังไงนี่ก็เพื่อนๆอย่างงนะคะเดี๋ยววิกกี้จะขึ้นซับเวลาขั้นตอนการทำวิธีเครื่องปรุงส่วนผสมอะไรพวกนี้ให้นะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำวิธีข้าวปลาขยำปลาทูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะในถ้วยนี้นะคะวิกกี้จะเติมน้ำตาลนะคะแล้วก็น้ำปลานะคะพริกขี้หนูพริกป่นนะคะเพื่อนๆค่ะและเดี๋ยววิกกี้จะใส่มะนาวนะคะแล้วก็ทำการชิมค่ะเดี๋ยววิกกี้จะทำข้าวขยำปลาทูก่อนเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้วิกกี้ต้ม กระดูกหมูใส่เห็ดหอมอยู่นะคะ เดี๋ยววิกกี้ลองใส่สักหนึ่งลูกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ คนน้ำตาลให้ละลายนะคะเพื่อนๆ ชึบ แล้วก็ ชิมเล็กน้อยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะรสชาตินี้เลย ได้แล้วค่ะโอ้ยเลอะหน่อยเดี๋ยววิกกี้ขอเช็ดนิดนึงนะคะแล้วก็ ข้าวของเรานะคะหุงมาใหม่ค่ะหอมๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะวิกกี้จะราดน้ำยำลงไปนะคะ เอาหมดเลยแล้วกัน ไม่ห่วงเครื่องจะได้น่าทาน นะคะแล้วก็ มะนาวนี่วิกกี้เทมา2ลูกอันนี้จะเป็นพริกขี้หนูนะคะหอมแดงแล้วก็ กระเทียมค่ะวิกกี้ซอยทั้งหมดนะคะแล้วก็ ทำการขยำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ขยำเขาเบาๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววิกกี้จะลงปลาค่ะเพื่อนๆค่ะปลาทูเนี่ยนะคะวิกกี้ได้มาจากป้านะคะป้าก็คือพี่สาวของวิกกี้เนี่ยขายปลาทูอยู่ที่ตลาดนัดสหชัยสัตหีบนะคะตัวใหญ่มากๆเลยค่ะเดี๋ยววิกกี้จะจัดจานแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ วิกกี้ก็จะ ไม่ได้แกะปลาแบบว่าไม่ได้ขยำปลาแบบละเอียดมากนะคะเพื่อนๆค่ะ วิกกี้อยากให้มันมีตัว texture ของเนื้อปลาด้วยอะค่ะ การแกะออกไม่หมดไม่เป็นไร นี่ค่ะวิกกี้จะทำแบบเนื้อประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็จะ ขยำไปกับข้าวนะคะเพื่อนๆค่ะ คือตัวหนึ่งนี่ขยำข้าวได้หม้อหนึ่งเลยค่ะปลาเขาตัวใหญ่มากแล้วก็มันมากเช่นกันค่ะ อันไหนเป็นก้างวิกกี้ขอแกะออกนิดนึงนะคะเดี๋ยวคนทานจะบ่นเอา โอเค นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็วิกกี้ก็จะแค่ขยำเขาไปเบาๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้าวขยำของเรานะคะเพื่อนๆค่ะเสร็จแล้วค่ะน่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะจัดจานนะคะ วิกกี้จะวางข้าวเบี่ยงนิดนึงนะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะน่าทานไหมเพื่อนๆดูปลาค่ะปลาป้าตัวใหญ่มากเขาไม่ได้เรียกปลาธรรมดานะคะต้องโกนปลาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็วิกกี้จะใส่ แตงกวาค่ะ เมนูนี้ก็คือข้าวหมดหม้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ข้าวหมดหม้อจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำพริกกะปิเดี๋ยวเราจะมาจัดใส่ในผักอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้ต้มของวิกกี้ก็ได้ที่แล้วนะคะวิกกี้ใส่เกากี้ไปก่อนนะคะ เกากี้นี่วิกกี้ใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็ ต้มเขาให้สุกแล้วเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ หอมมากเลยทานกับข้าวปลาขยำนะคะ ขยำปลาทูของเรานะคะ น่าทานอร่อยเข้ากันได้ดีนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะกับข้าวของวิกกี้นะคะ เสร็จหมดแล้วค่ะ วันนี้น่าทานมากๆเลยนะคะ ข้าวขยำปลาทูของวิกกี้ค่ะ ดูสิคะปลาทูนี่ตัวใหญ่ๆมันๆเลยค่ะ เนื้อมันมากเลยนะคะปลาทูของป้านะคะ ฝากร้านด้วยนะคะ ป้าขายอยู่ที่ตลาดสหชัยสัตหีบนะคะ ราคาดีมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ต้มกระดูกหมูนะคะ ใส่เห็ดหอมใส่เก๋ากี้ค่ะเพื่อนๆค่ะส่วนอันนี้นะคะน้ำพริกกะปิค่ะ ผักมากมายเลยนะคะ หลากหลายนะคะ มีมัน ม่วงต้มด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะวันนี้เพื่อนๆได้อะไรทานกันคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะวิกกี้ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ กับข้าวของวิกกี้เป็นกับข้าวคลีนเหมือนเดิมนะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเหมือนเดิมนะคะ ข้าวที่วิกกี้ใช้เนี่ยเป็นข้าวน้ำตาลต่ำนะคะ เพื่อนๆค่ะถ้ายังไงเพื่อนๆก็ลอง search หาดูนะคะ ว่าข้าวน้ำตาลต่ำมีขายที่ไหนบ้างมีขายตามตลาดท้องตลาดทั่วไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะวิกกี้ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้วิกกี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้วิกกี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆค่ะถ้ายังไงเข้ามารับชมด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ น่าทานไหมเอ่ย ข้าวขยำปลาทูค่ะ เพื่อนๆค่ะ น้ำพริกผักต้มค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้มกระดูกหมูเห็ดหอมนะคะ ใส่เก๋ากี้นะคะ เพื่อนๆค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะบ๊ายบาย